ครับ นี่ก็เป็นการติดตั้งดิจิตอลทีวีนะครับ อันนี้ใช้แผง 5E นะครับ อันนี้ช่างคุณก็ปรับหาสัญญาณนะครับ power ที่ได้ก็อยู่ประมาณ 65 dB นะครับ ส่วนเมอร์นะครับ ทะลุ 30 เยอะกว่านั้นเครื่องวัดไม่ได้แล้ว นะครับอันนี้ไม่ติดไม่สูงนะครับนี่ติดบนตู้คอนเทนเนอร์ นะครับ นี่แดดกำลังดีครับ มีน้ำส้มด้วยนะน้ำส้ม
นี่เฉพาะกล่องเปล่ามีไหม
กล่อง
ที่บ้านกล่องมี
มีครับมีครับ กล่องดาวเทียมเหรอครับ
กล่องดำ
<laughs> เอาไปใส่จานอะไรพี่
จานสีดำดำ
ครับมันใบละ700ครับ ตัวนี้จะใช้เครื่องวัดของ Z-Link นะครับ ตัวนี้จะวัดได้เสถียรนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ
นี่มันเสาธรรมดา
อันนี้เป็นเสาดิจิตอลนะครับ ดูได้ชัดกว่าจานดาวเทียม ต่อทีวีเข้าโดยตรงเลยนะครับไม่ต้องมีกล่อง ฝนตกภาพก็ไม่หาย
แพงยัง
พอๆกับจานเลยพี่ราคาครับ แต่นี่มันติด แต่ตัวนี้แยก2เครื่องแล้วเนี่ย แยก2เครื่องแยกได้เป็น100เครื่องก็ได้
เนี่ยนะติดแต่นิดเดียวนะ
ใช่มีงานที่ไหนบอกได้แบบนี้ แต่ว่า